นี้ทำพิธีอะไรครับพี่บ่าว
วันนี้มาสวดถอนสวดยัดบ้านครับผม
อ
โอื
ม้ สวดยัด
ที่
พุกไปพุกแต่ตัวพ่อปู่ทำ
บ้าน
ที่ว่าจะอะไรนะ
เอง
ย้าย สูตรถอดสูตรถอน
ครับผม
หรือว่าที่สุด
คือเอาสิ่งไม่ดีออกจากบ้านอย่างนี้
สอน
ครับผม
ใช่ไหมครับโอ
หยุดเลย
อ้ืม
ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อปู่ทำเอง
บ้านเลขที่ 297
297
297บ้านเลขที่เนาะค่ะ
297
อืม
แล้วบัดนี้ก็สิเป่าเลข
ที่วัดวังเหียบเรียก
ที่เป่าเลขอันนี้จะ
พ่อปู่ว่า
อืม
ขอไปเพื่อนบ้านกับ
พระบรมครูบรมครู
ไทยนะครับผมไปได้หมด
สามารถไปทั้งสองอย่างได้เนาะ
อ
ไปทั้งสองอย่าง
พี่บ่าวเนาะ
ืม
แต่ จะเน้นไปเพื่อนบ้านนะครับผมพรุ่งนี้นะครั้บผม
โอ
มื้ออื่นมื้ออื่น
พรุ่งนี้
ตำลาวแซ่บๆ
วันหยังวันพุธ
ครับ
โอ้แม่นอยู่ดอกเรามักตำลาวเปล่า
พี่บ่าวมักตำลาวนะครับผม
แต่ว่าสามารถไปรัฐบาลได้ไหม
ไปได้
ไปได้
สามารถไปได้สำหรับคนที่ชอบเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
อื
บ้านเลขที่เพิ่นเด้อค่ะ 297ตรงกับเลขน้องเมย์พอดีเนาะเม่เนาะ
ม ครับ เดี๋ยว อันนี้พี่บ่าวกำลังทำอะไรครับตอนนี้
อันนี้
7997
จะเป่ากระดาษ
จะเป่ากระดาษ
ครับผม
แบบรอบก่อนที่เราไปทำพิธีที่วัดใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ใช่ครับผม
รอบนั้นมันออกแล้วน้อยพัด 035
อ๋อ อ๋อมันต้องออกต่างประเทศไปแล้ว
พ่อปู่ให้ 503
โอ
แล้วมัน้มาเข้าน้อย VIP อีก50
อืม
ครับ
อืม
ปู่เพื่อนจะชอบให้เลขลาวกับเลขน้อยไหม
ครับ
แต่ถ้ามาตามไทยก็เข้าอีก46ยังเข้าเลย
อืม
อืม
ตามอีก
วันนี้ก็เลยทำพิธีขออีกใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือภูมิพี่บ่าว
ครับ
อืม
โอ
คือ
้
ดวงพี่บ่าวกับภูมิเจ้าที่นี้จะตรงกันไหม
ครับ
โอ้ต้องแล้วแต่ภูมิใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่ค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นสวดถอนให้แล้วภูมิจะให้ไหมอย่างเงี้ยนะ
โอ้
อืมภูมิเพิ่นสิให้บ่
อยู่ที่ภูมิเราด้วยนะครับว่าภูมิจะตรงกับพี่บ่าวไหมใช่
ค่ะ
เจ้าที่เจ้า
ไหมครับ
อืม
ทางบ้าน
ครับอืมเดี๋ยวไป
พ่อปู่ไปเป่าที่หนองเรือก็ได้ 38
ครับ ครับ
มันก็มาออก VIP 38
โอ
แล้วแต่ภูมิ
เคยอ
้
จะให้
อกเลขใหญ่รัฐบาลลอตเตอรี่จังซี่น่ะออกบ่จ้ะ
ก็ออก46งวดที่แล้วนะคะ
โอ
แต่มันพี่ก็
้ เป็นเลขเป่านี่บ่
แมนพี่ก็ว่าพี่มันออกลาวแล้วมันสิออกอีกอยู่ว่าไทยบ่ได้ซื้อซ้ำได้แต่ 41 46บ่ได้ซื้อ
อื
ถูก
นำเขาเจ้า
ม
ซุงวดเลยบ่จ้ะนี่
ได้อยู่แต่บ่ได้หลายแหม
ผู้อยู่ใกล้ชิดปู่นี่ถูกทุกงวดเลย เป็นลูกศิษย์เพิ่น
แม่นลาวก็ได้อาทิตย์ละอาทิตย์ละหันก็ได้8,000พอได้ใช้หนี้ละ
ชื่อ
โอ้
งวดนี้ซื้อเลขใหญ่ยัง
เมื่อคืนก็แตกลาวแตกลาวบนล่างแล้วก็แตกวินเพิ่นวินเพิ่นกับ
อื มค่ะ
วินเพิ่นก็284
<laughs> ครับ
เออแตกเลขวินเพิ่นอีก
เลขใหญ่มีในใจไปเนาะเลขใหญ่
เลขใหญ่บ่
อืม
บ่รู้แม่มัก
มักตัวใด
นี่น้ำเย็น
18
มัก 18
นึง
แม่น
ตัวเดียวพี่
มัน
หนู
หญิงชอบ
แม่น
ขอน้ำหน่อยจ้ะ
18
มัก18ตัวเดียวพอหรอก
พ่อ เดี๋ยวหนูไปเอาในรถให้
มันมาจากไหนพี่18
อีก 3 บาท
เออ
เพิ่นไปสวดถอนเพิ่นได้
พ่อมีบ่
ไม่มี
18อยู่อั่นหนองกุง
โอ
พี่เลยอยากนำนะ
้ โอ
น้ำเย็น
จ้า
หญิงละ
จ้าพ่อ
ไปเอาแก้ว
ครับ
มาดู
พี่เลยอยากนำเพิ่นนำเลขเพิ่นเพราะว่าภูมิของเพิ่นก็แฮงคือกันเนี่ยค่ะ
ครับครับโอ้
แม่นค่ะเพิ่นเป่ากระดาษได้18สองตัวคนรอเลย
โอ้
เลยอยากนำแหม
โอ้เลขปู
เพิ่นมักแม่นเลขปู
เป่าแต่
อาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะแม่นอาทิตย์ที่แล้วเพิ่นไปเป่าได้สองตัว18
ครับ
หญิงเล็กน้อย18
แม่นที่น้องกรุงบ้านน้องกรุง น้องกรุงคำชะโนดน่ะ มันมัก18
มัก18
อันนี้คือความมัก
ว่าแล้ว
ส่วนตัวเนาะ
แม่นส่วนตัว
ส่วนตัว
18
ครับ วันนี้ก็จะมาทำพิธีเป่า
แม่นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิ
โอ้
เจ้าที่ของเพิ่นเพิ่น
แก้วเสริม
เพิ่นทำเพิ่นเฮ็ดบุญเฮียนนะ
ครับ
เฮ็ดบุญเฮียนแล้วเพิ่นสวดถอนออกแล้วสิ่งดีๆที่เข้ามาก็ขึ้นอยู่กับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น แล้วก็ภูมิของเพิ่น
เอาส่วนมาก
องค์เพิ่นอีก
ส่วนมากขออนุญาตถามนะพี่หญิงเนาะส่วนมากเราไปทำพิธีแบบเนี้ย แล้วเราเป่ากระดาษส่วนมากเข้าไหมพี่
เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดเลย โอ้
เขาส่วนมากเบื้องนึงจะเข้าบ้านเลขที่
ครับ
หรือจะเข้ารถทะเบียนรถเขาเจ้าหรือจะเข้าอันนี้นะส่วนมากเข้าบ้านเลขที่
ส่วนมากจะเข้าบ้านเลขที่
มันไปเป่ากระดาษใส่ตรงกับบ้านเลขที่หมด
เอาดูได้ว่าพี่บ่าวจะตรงกันไหมบ้านเลขที่เท่าไหร่นะพี่บ่าว
แม่ อันนี้จะตรงบ่
297
อันนี้จะตรงบ่บ่ฮู้
เออ
ทะเบียนรถ58
แต่ส่วนมากจะตรง
แม่นเพิ่นไปเป่าอยู่บ้านโคกเพิ่นซี่ก็แตกซีบนล่างอีก
โอ้
บ้านเลขที่กันยังว่าส่วนมากกันมากจังสี่นะ
บ้านเลขที่คือกันบ้านเลขที่เขาเจ้าคือกัน
เลข
ออกมาม้วนใช่ไหม
อืม
จ้ะ
ออกมาม้วน
จะรอดูพิธีนะครับ เป่ากระดาษนะครับเนาะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราได้ 530 นะครับ ก็ไปต่างประเทศเลยนะครับ
เมื่อพาแตก3แล้ว
อืม
035
โอ้
ครับ
035เลย
โอ้ครับ
หน้าลายชุบตัวให้เป็น
แล้วทีนี้พี่บ่าวก็จะทำพิธีเป่ากระดาษนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยวให้ FC รอก่อนใช่ครับ ภูมิจะให้ตัวไหน
ส่วนมากนี่เขาแต่บ้านเลขที่ตรง
อืม
เห็นไปกูบัดนี้เอ้าบรรดาโทรศัพท์ข่อยไปใส่เบิด
องค์กรมาไฟเอา
เลยดำมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัสสะ ข้าเป็นคนนี้มีอะไรเป็นหน้าของทาตุปปาที สวิตโมขึ้นไปมาพระอิเทวะพระเทวเทวดาจิตช่วยโยมบนแรงลงมาหา ตัวข้าพเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้เป็นปรมาจารย์ หลวงพ่อมหาประเดิม ขอซอยลูกศิษย์ลูกหา เปิดภูมิเปิดโชคลาภให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นภูมิเจ้าที่เจ้าทาน
เอาอาราธนาแบบนี้กูเตียน
ภูมิเจ้าที่เจ้าทานก็จงอัญเชิญเข้ามาอยู่ในตัวร่างของข้าพเจ้า
แบบซื้อกูเตียน
รวมไปถึงลูกชาย
เราสั่งไว้แล้ว
บุญท่องกล้าหาญเข้ามาหาหลวงพ่อ
มันค่อยขัง
ให้บังเกิดขึ้นให้เพิ่นเห็น เพิ่นอยากได้เลขเล่าก็ให้เพิ่นเห็น
เขาขอบกัน
เปลี่ยนบ้านปู
เขาขอบ
นะ
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
คือทำไปดีพอก็ต้องเมือง
เพิ่นอยากให้
เย็น
เป็นรัฐบาลไทย
ลุย
แล้วแต่เพิ่นสิ
สบาย
ดวงไผดวงมันขอครูบาอาจารย์ ขอมาเปิดให้ลูกศิษย์ลูกหาเปิดเผยมาที่ อดิตวานเมตังสเมตาปทันตาจิตติตังอดิตังพนันตุ สัพเพกเมจตุเปสิริกิรตเตจันตริเควิมาเนติเปรติติกเมจตุวะคะเนเทหะเก
วัน ผมจะวัดพอดีก็
ปมัตยันตุเทวาจรวิสเมยันจะคันธาปนาคาติตาสันติกยังมุนิวัจนังทัตเว
จังสังจังสียังงานตาม
ธรรมสวนการโรอยัมทันตาธรรมสวนการโรอยัมทันตาธรรมสวนการโรอยัมทันตา
ขอบมากขอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สมเบื้องเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ติโยโหตุภูมิทวามิหังเอสังวัตันติ
ไปทางนั้น
โยอิตังเม
สมมุติจักเบื้องหน้าเบื้องหลัง
โยโสหังติโยโสหังอายสมันโตโกธัญโยเอสังวัตันติสุขตายะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเอสังวัติโยติตะปะตะจงออกตุตะปะตะโยจงออกตุตะปะโตติสมนยะอายตะปะตะโยตุตะปะโตติสมนโยเตสังตันติ เอสังวัติโยสุหังโกธัญโยติสุขตายะเอสังวัติ ติโยเตสักตายาเอสังวัติโยอิตังเมตินังโหตุยะตโยโสหังอายสักตโยเตสังวัตันติภูมิตวันหังโตปะชนะนะโยสิริสัมปันโนสุปโตโสหังอายสมันโตโกธัญโยอายสักตายานมัตุนมัตยาสังวัตันติโตปตายาปตโยเตสังวัตันติริยาสิหังจงออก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 โยเตสังวัตยาปตโยเตสังวัต เตสันติโยสังวัตยาสักตายาโยสักตายาสุปโตโสหังโกธัญโยด้วยนะโมพุทธายะ ทางปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมด้วยปสิทธิเม พระสังฆังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะ แม่มา เดี๋ยว เย็น
อันนี้เอาดวงพี่บ่าววัด เสี่ยงโชค
เอาไป แต่อยุดอกขึ้นมาได้
มาลุ้นกันนะครับ
เอาเลขสี่ตัว
เอาสี่ตัวใช่ไหมพี่บ่าว
ไปได้ทั้งเพื่อนบ้านทั้งไทย
เอา ตัวแรกจะมาหรือยัง
มารอลุ้นว่าจะได้เป็นตัวใด
ตัวแรกยังไม่มานะครับ
เอาผมรู้เจ้าเสียยากๆนี่
คือถ้าเกิดว่าบ้านใครที่เปิดปลูกใหม่ ถ้าเกิดเรามาขอแบบนี้ส่วนมากจะได้ใช่ไหมครับปู่
ได้ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
มันออก18ลางได้อยู่บ้านคำปุ่ง
โอ้
สถานบ้านพระเจ้าเขาก็บ้านเลขที่เพิ่น
ครับเข้าบ้านเลขตรงกับบ้านเลขที่พอดี เลขกระเป๋ากระดาษก็ตรงกัน
ครับตั้งศาลวันนี้
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะเจ๊ดำ
297
297นะครับมันจะมีไหม297 FC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
297นะคะ กำลังหมุนกระดาษออกเพื่อจะหาตัวเลข
ตัวแรกมาสองเหรอครับพี่เบา
มาสอง
ตัวใดก็
297
297เนาะบ้านเลขที่
มาแล้วเลขสองมาแล้ว เขียนให้เขียน
มันยกไปพูดแล้วหมดผู้คนเขียน
ขั้นไปอีกขั้นไปอีก
ตัวแรกมาสองแล้วนะครับ
เพิ่นเป็นผู้พันเองเฮ็ดเองเอา
ตรงบ้านเลขที่ซะว่ากันเนาะ
เบิ่งเด้อ คาถาทาเวสบันดีพอเล่นมาโพสโลกให้ บาวเนี่ย
เป่ารอบแรกได้สองตัวเดียวนะครับ
รอบแรกได้สอง
ได้สองตัวเดียว เอาเดี๋ยวเป่าอีกรอบนะครับ อันนี้คือจะเป่ารอบสองแล้วนะครับ
สมาธิดีๆใจเย็นๆใจล่มๆนะ
ครับ
ยอมบ่าวใจล่ม
ยตตกตโยติสมกตยจตกตโยเตสมสันติโคชาอาจาริโยเตสกตยะเตสันติโยปรมาจารย์หลวงปติยตกตยะอายตกตโยเตสมกตยะปัญญายะนิพพานยะออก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 จุตกตยะสามตัวหกตัวสี่ตัวสามตัวหกตัวสามตัวสี่ตัวหกตัวเจตกตโยเตตกตยะอายตตกตโยเตตกตโยเตสมกตยะโตเตสกตยะเอสังวติโยโสหังโคตโยเอสังวสันติตกตโยเตตกตยะยตกตโยเตสมกตยะปัญญายะ ติสังติโยท่องติยะสักกตโยเตสมนยตา
มันใส่คาคู่ถือคนละเกิน
ธัมมังปสิทธิเมโลปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมโลปสิทธิเมโลปสิทธิเมโลนะโมพุทธายะ
มันใส่คาคู่ถือคนละเกิน มันใส่คาคู่ถือคนละเกิน
ธัมมังปสิทธิเมโลปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมโลปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมโลปสิทธิเมโลนะโมพุทธายะ
ครับหลังจากได้สองมาหนึ่งตัวแล้วอันนี้ก็รอบสองแล้วนะครับ
ซุ่มอยู่กลุ่มกันลุ้นอยู่พอกันนะ
เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจรุ่มๆไป
หลุดมาแล้วใช่ไหมพี่เบา
กำลังเป่ากระดาษเลขอยู่
หลุดมาแล้วนะครับผม
8
แปด
ตัวไหนนะแปด
8
ถามว่าถามว่าน้องกลุ่มสีก็เคยมาใช่ไหม
ตัวที่สองก็แปดนะครับ ตัวที่สองแปดแล้วนะครับ
บ่มีคนปูใหญ่กับมา
เมื่อกัน เขาว่าพี่โรด
ตัวที่สองก็แปดนะครับ ตัวที่สองได้แปดแล้วนะครับ
เอออ้ายซ้ำนี่ละ เสียงคนเป็นอะไรแต่พี่
หลาย
ปานนั้นสิเซ็งยังบอกกอก
เออ ร้านคนขายพอเริ่มขายดีจะเซ็งร้านดูพ่อใหญ่
เขาว่าแม่นน้อย
แล้ว
หลุดมาแล้วตัวที่3นะครับ ตัวที่3ได้มาแล้ว
สอง
282โอ้ยสงสัยสิไปเพื่อนบ้านคักๆแล้ว
282
เล่ามันอยากไปแบบนั้นเด้ มาหันสองเก่ามันสิออก 28
แต่ ผมตั้งใจว่าคือขอเพื่อนบ้าน
282
สี่ตัวเด้อพี่เบา
แมนตั้งใจขอสี่ตัว
ขอ4ตัวเนาะ
เพื่อนบ้าน
ได้282เอามาลุ้นอีกตัวหนึ่งครับ
เพื่อนบ้านได้
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาลุ้นกัน
สี่บ่
มาแล้วตัวที่4มาแล้วนะครับ
ตัวที่สี่
สาม
สาม
2823
2823
ตัวที่สี่ครบพอดีตัวที่สี่
2823นะครับ
830ตัวเดียวกัน
เอาถ้ากระดาษออกเอาจานขึ้นมากระดาษไปว่ายน้ำเด้อ
ไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นดวงของพี่บาวนะครับ
ขอเพื่อนบ้านนะย้ำว่าขอเพื่อนบ้าน
ขอเพื่อนบ้าน
พรุ่งนี้
ใครชอบ
ก็คือต่างประเทศนะครับ หรือว่าใครอยากจะรัฐบาลก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเนาะ
พระพุทธรูปก็ได้
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดที่ เป่ารอบก่อนได้ 530 ก็แตกต่างประเทศเนาะ ครับเอายังไงมาลุ้นกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวตัดเข้าไป